เห็ดเนี่ยค่ะ เห็ดลงไปเลยค่ะ เอาเห็ดลงไปโขลกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะโขลกเลยค่ะ ป่นเห็ด ป่นเห็ดหรือตำแจ่วเห็ดไข่นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่นเห็ดหยังอีกนี่แม่นเห็ดหยังอีกนี่เนาะโอ้ยเห็ดกอก็ขึ้นเยอะๆเห็ดหลังแดเห็ดหนังแดงเนี่ยแม่นเห็ดหยังอีกเนี่ยค่ะแม่นเห็ดหยังอีกเนี่ย เนี่ย แม่นเห็ดหยังอีกนี่ จะว่าเห็ดผึ้งแม่มดก็ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าหลังเพิ่นแดง ถ้าเห็ดผึ้งแม่มดหลังเพิ่นจะสีน้ำตาล ท้องเพิ่นจะแดงประมาณเนี้ยค่ะแม่นเห็ดหยังอีกเนาะนี่เนาะโอ้ย บ่กล้ากินดอกเด้อค่ะเด้อ บ่กล้ากินดอกค่ะเนี่ย มีตัวถาดกินอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ มีตัวถาดกินอยู่เนี่ยตัวถาด เนี่ย เห็ดหยังอีกเนี่ยอ่ะอยู่นี่ล่ะ บ่กล้ากินแต่ว่าเห็ด ที่แม่บ้านจะกินวันนี้จะกินตำแจ่ว เห็ดหลัง แหล่คือเห็ดไข่นั่นแหละค่ะแม่บ้านจะขึ้นมาเอาเห็ดไข่ไปตำแจ่วค่ะ โอ้ยยุง ยุงวีวีเลย เห็ดไข่เห็ดไข่ ที่แม่บ้านกินนะคะเพื่อนๆค่ะตำแจ่วเพื่อ ตำแจ่วแซ่บคัก นั่นน่ะถาดก็กินแหล่เห็ดไข่ อยากกินตำแจ่วพริกสดแม่บ้านมี ต้นพริก ปลูกไว้อยู่สวนหน้าบ้านค่ะ นั่นติล่ะบ่ได้เว้าเล่นก็ยังว่า ขึ้นมาทีหลีทีหลีก็ได้รถเนี่ยค่ะเห็ดไข่เนี่ยค่ะ ไข่ลังแหล่เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ตัดเลยค่ะ ขอตัดโอ๊ยโอ๊ยกิ่งลงคลอง ขอตัดนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหม เห็ดไข่เอากระแป้งมาใส่นะคะ สี่หาดอกนี่ก็ได้แกงได้ตำว่าจัง เนี่ย จิบุจิบิเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จิบุจิบิเลย สามดอก สามดอก นั่นติละค่ะเพื่อนๆบ่ได้เว้าเล่นภาษาจำแจ่วสี่หาดอกก็ได้ตำเลยได้เห็ดเนี่ย นี่เห็นไหม มีแต่ดอกงามๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งติล่ะเพื่อนๆ ได้ตำแจ่วแล้ว ได้ตำแจ่วแล้ว สมความอยากอยู่ค่ะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ ซาตำแจ่วเห็ดเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ค่ะ เอาหยังมากมาย เนี่ย เห็ดหลังแหล่ เห็ดไข่หลังแหล่ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ตัวทาสก็ชอบเหมือนกันนะ ตัวทาสเนี่ย โอ้ย ขาสวยเลยตัวเนี่ย ให้ทาส ขอเถอะ ขอเถอะ บ้านอยากกินตำแจ่ว อยากกินตำแจ่ว ขอเถอะ โอ้ยเนาะ นี่ แค่นี้เอาไปคั่ว คั่วตำแจ่วพริกสดนี่แซ่บมันอย่างคักเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ กินตำแจ่วเห็ดไข่ ป่าเห็ด หอมๆ ปะ ได้เห็ดแล้วเข้าบ้านล้างตำแจ่วเห็ดไข่พริกสดกันเลยค่ะ ฝนตก ฝนตกแดดออก มันก็ โอ้ย เก็บเห็ด เก็บเห็ดไข่หลังเขียวหลังแหล่มาเนาะค่ะเนาะ ฝนตก ฝนตกเข้ามาในบ้านล้างเห็ดฝนตกค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะออกไปเก็บดูค่ะ เปียกมันยอดเลยค่ะ เปียกมันยอดเลยค่ะ ฝนดีนะแม่บ้านเก็บเห็ดแล้วก่อนค่ะ ได้มาพอป่นพอดีค่ะ เห็ดหลังแหล่ เห็ดไข่ เดี๋ยวแม่บ้านจะออกไปสวนหน้าบ้านเก็บพริกสดเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านปลูกไว้สองต้นหั่นนะคะ แม่บ้านก็จะเอามาคั่วตำแจ่วเนาะค่ะ หยุดพอดีฝนก็ได้ เนี่ยแม่บ้านปลูกพริกไปสองสามต้นหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ฝนหยุดตกพอดี เนี่ย สวนพริก ดูผักนี่นะคะ ผักชีของแม่บ้านจนได้ออกลูกหมดนะ แม่บ้านให้เพิ่นออกลูกค่ะ เพราะว่าแม่บ้านจะเอาเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะนะ พริกสดของแม่ปางปลูกสามสี่ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูก 3-4 ต้นเนี่ยค่ะ ดกมากค่ะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้พริกเห็นไหม เมล็ดผักชีค่ะ แม่บ้านจะเอาเป็นพันธุ์เนาะค่ะเนี่ย ให้เพิ่นแห้ง เวลาเราทำหมูแดดเดียว เราก็จะเอามาตำเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เก็บพริกก่อนค่ะ นี่พริกสด พริกสด พริกสด เผ็ดมากนะคะเนี่ย โอ้ย กินกับแหนมแซ่บมายังไงค่ะ ใส่ลูกโดดแกงหน่อไม้นี่แซ่บคือหยังเนี่ยค่ะ แม่บ้านมาเก็บเอาทีละ 4-5 ลูก เอาไปกินกับแกงเห็ด ไปเป็นเห็ดลูกโดดประมาณเนี้ยค่ะ บ่ได้เอาให้ อุ้ย บ่ได้เอาให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะเนาะ สองพ่อลูกบ่อยู่บ้านค่ะ สองพ่อลูกไปดูคอนเสิร์ตอีกแล้ว แม่บ้านบ่อยากไป แม่บ้านบ่อยากไปดูคอนเสิร์ต ดูพริก พริกหยังคือมายาวคักยาวแน่เลย เดี๋ยวแม่บ้านขอเก็บพริกให้เรียบร้อยก่อนนะคะนะ เก็บพอได้ตำแจ่วค่ะ ได้พริกแล้วนะคะ แม่บ้านจะเอาแค่นี้ค่ะ เพราะว่ากลัวเผ็ด แม่บ้านกินเผ็ดบ่ค่อยได้อะ แล้วก็เก็บเอาต้นหอมจักหน่อย เอาไปสไลด์ใส่ตำแจ่วเห็ด ต้นหอมก็งามงาม พอแล้วค่ะ ไป งามเนาะ บรรยากาศหลังฝนตก โอ้ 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 เนี่ยค่ะ มันได้น้ำฝน มันได้น้ำฝนสวยมาก เข้าบ้าน คั่วเห็ดตำแจ่วกันเลยค่ะ นี่คือคั่วพริกของแม่บ้าน แม่บ้านอบเอาในเตาเนี่ยค่ะ โทษเตาอบเอาประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนเห็ดแม่บ้านต้มเอานะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอโขลกเห็ดนี่เนาะค่ะ เห็ดแล้วก็ตำแจ่วนี่ก่อนค่ะ ดูค่ะ แม่บ้านตำพริกเนี่ยค่ะ หอมหอมค่ะ คล้ายๆพริกขี้หนูบ้านเราเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หอมมาก ตำน้ำพริกกะปิก็จะแซ่บเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาเห็ดเนี่ยค่ะ เห็ดลงไปเลยค่ะ เอาเห็ดลงไปโขลกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะโขลกเลยค่ะ เอาซ้อนออกก่อน เรียบร้อยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำตาล แม่บ้านบ่กินผงชูรสนะคะเนาะ นานๆทีจะกินค่ะ ปรุงรสตามใจชอบ ตำแจ่วคือบ้านเรานั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขวดใส่ถ้วยก่อนค่ะ ขวดใส่ถ้วยเรียบร้อยค่ะ สีสันจืดๆแบบนี้เผ็ดมากค่ะ พริกสดหน้าบ้าน แล้วก็โรยหอมลงไปเลยค่ะ นี่ หอมมากเลย อุ้ยหอมค่ะ นี่ แจ่วเห็ดไข่หลังบ้านค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะชิมก่อนเด้อค่ะ เลยค่ะ หอมๆค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะชิมให้ดู เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวไปนั่งกินอาหารเย็นก่อนเนาะค่ะเนาะ สองพ่อลูกบ่อยู่บ้านค่ะ แม่บ้านกินคนเดียวค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ ป่นเห็ด ป่นเห็ด หรือตำแจ่วเห็ดไข่นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็ดสดๆนี่หวานมากค่ะ เผ็ด เผ็ดมากเลยเพื่อนๆค่ะ พริกเก็บมาจากหน้าบ้านพริกสดๆเหมือนพริกขี้หนูบ้านเราเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเผ็ดน่าดูเอามาตำพริกกะปิเนาะน้ำพริกกะปิคือสิแซ่บเดี๋ยวแม่บ้านขอตัวกินอาหารเย็นก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะจะไปหุงข้าวยังทันได้มีข้าวค่ะตำแจ่วไว้ก่อนค่ะขอตัวก่อนค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะสำหรับเก็บเห็ดหลังบ้าน ป่นเห็ดตำแจ่วเห็ดไข่ หอมหอมอุ้ยหอมมากเลย ข้าวเหนียวคุยมึงเด้แต่แม่บ้านบ่ได้แช่ข้าวเหนียวไว้ก็เลยบ่ได้กินข้าวเหนียวค่ะเดี๋ยวจะกินแค่ ข้าวสวย หอม ไปแล้วบ๊ายบายหวานหวานเห็ดสดๆนี่ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะฝากคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เขามาให้กำลังใจทุกคนทุกคลิปที่แม่บ้านลงไปเนาะค่ะบ๊ายบายไปแล้วนานแล้วหุงข้าวก่อนหิวข้าวเย็น